สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกา Casio รุ่น A-168 ครับ รุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ก๊อปได้เหมือนนาฬิกาของแท้เกือบ 100% เลยนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ นาฬิกาที่ผมได้มาทั้ง2เรือนเนี่ยจะมี1เรือนที่เป็นของแท้แล้วก็อีก1เรือนเป็นของก๊อปปี้นะครับ อันนี้ก็มาดูในส่วนของรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนนะครับ นาฬิกาทั้ง2เรือนเนี่ยจะเป็นนาฬิกาที่ผ่านการใช้งานแล้วนะครับ ก็จะมีลักษณะ เก่าๆหน่อยครับ สีซีดจางนะครับ ไปตาม อายุการใช้งานครับ เรือนแรกก็จะมีสติกเกอร์นะครับ CMG ของเซ็นทรัลครับ ซึ่งเป็นบริษัท ผู้นำเข้าของนาฬิกา Casio นะครับ ตอนนี้เรามาดูรูปลักษณ์ภายนอกกันเลยนะครับ ฝาหลังน็อตขันฝาหลังนะครับ เป๊ะมากครับ สายด้านหน้าด้านหลังเนี่ยก็แทบจะไม่มีความแตกต่างกันเลยนะครับ สีของตัวเลขดิจิตอลก็นะครับแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ ความเข้มความจางครับ เรือนแรกเนี่ยน่าเสียดายครับ กดไฟไม่ติด เรือนที่2ไฟก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ซื้อจากแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ คุณก็มีโอกาส ได้ของปลอมมาใช้นะครับ อันนี้ผมย้ำเลยนะครับ มันเหมือนกันมากๆนะครับ ขนาดผมเนี่ยได้นาฬิกาเรือนนี้มา ตอนแรกเนี่ยผมก็ยังเข้าใจว่ามันเป็นของแท้นะ พอได้มีโอกาสได้เปิดนะครับ ดูแล้วก็สัมผัสลึกๆเนี่ยถึงได้รู้ว่ามันเป็นของปลอมครับ ลองมาลุ้นดูนะครับว่านาฬิกา2เรือนเนี่ยเรือนไหนเป็นของแท้เรือนไหนเป็นของก๊อปปี้ครับ ดูออกยากเลยใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดเครื่องครับ เปิดเครื่องกันดูเลยว่า เรือนไหนเป็นของแท้เรือนไหนเป็นของก๊อปปี้ครับ หลังจากที่เราขันน็อตนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะมาดูในส่วนของเครื่องด้านในครับ สำหรับเรือนที่มีสติกเกอร์ติดนะครับ จะใช้ของแท้หรือไม่นะครับ เปิดออกมาดูแล้วก็จะเห็นว่า ฝาหลังไม่ได้ปั๊มอะไรนะครับ แล้วก็จะมี ในส่วนของแผ่นสติกเกอร์นะครับ ติดตรงที่รังฐานนะครับ ส่วนอีกเรือนหนึ่งนะครับ ก็จะ ไม่มีสติกเกอร์นะครับ ติดที่ฝาหลัง แล้วก็จะมาดูในส่วนของเครื่องด้านในนะครับว่า จะมีลักษณะเป็นยังไงครับ สำหรับ เรือนที่2เนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีสติกเกอร์ติดนะครับ แต่เรามีจุดสังเกตนะครับ ว่าเรือนที่2เนี่ยเขาจะมี ปั๊มยี่ห้อ Casio นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ลองสังเกตดีๆนะครับ ซึ่งเรือนที่2นี่นะครับ คือของแท้ครับ ส่วนเรือนแรกเนี่ยนะครับผมก็จะ แกะสติกเกอร์ออกนะครับออกมาดูเลยว่ามันจะ มีลักษณะเครื่องที่เหมือนกันหรือไม่นะครับ หรือว่าจะปั๊ม ยี่ห้อ Casio หรือเปล่านะครับ เรือนที่2นะครับจะสังเกตได้ว่านะครับไม่ได้ปั๊มนะครับไม่ได้ปั๊มยี่ห้ออะไรเลย นะครับแต่เครื่องเนี่ย ก็มี ลักษณะแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยนะครับ แค่นี้เองนะครับจุดสังเกตว่าแท้ไม่แท้นะครับแต่ก็ถือว่านาฬิการุ่นนี้เนี่ย เกิน 95% นะครับเหมือนกันมากๆนะครับ ถึงขนาดต้องดูที่เครื่องกันเลยนะครับถึงจะสรุปได้ว่าเป็นของแท้